แม่ตั๊กเล่าเรื่อง เสนอเรื่อง เมียน้อยร้อยล้าน จรัสศรีเป็นลูกคนรวย เกิดเป็นคุณหนูมาตั้งแต่เกิด ไม่เคยมีใครขัดใจ อยากได้อะไรเธอก็ต้องได้ พ่อแม่ตามใจเหมือนเป็นนางฟ้านางสวรรค์ เพราะกว่าจะได้ลูกคนนี้มา ก็ต้องผ่านการทำกิฟต์มาไม่รู้กี่ครั้ง จรัสศรีไม่ได้สวยมาก แต่ก็ทำศัลยกรรมเยอะ จนหน้าออกมาเหมือนดาราที่ตัวเองชื่นชอบ เธอไปเที่ยวผับมีโอกาสได้เจอกับเขต เขตเป็นพนักงานเสิร์ฟ เธอเห็นก็พอใจในรูปลักษณ์ของเขา สายตาที่เธอมองเขาเปิดเผยความในใจทุกอย่างจนเพื่อนต้องสะกิด แกมองอะไรอ่ะจรัส มองพนักงานเสิร์ฟคนนั้นสิ มองทำไม เขาก็เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟ แต่ฉันชอบเขา หน้าตาเขาหล่อมากเลยอ่ะ หน้าตาดีถูกใจฉันมาก ยังกะคบไป แกคิดว่าพ่อแม่แกจะยอมรับหรือไง ให้ลูกคุณหนูนางฟ้านางสวรรค์อย่างแกมาคบกับพนักงานเสิร์ฟจนๆ พ่อแม่เคยขัดใจฉันที่ไหนล่ะ ฉันอยากได้อะไร หรือว่าอยากได้ใคร พ่อแม่มีสิทธิ์อะไรมาห้าม แกชอบเล่นๆหรือชอบจริงๆเนี่ย ดูสายตาแกสิ แพรวๆซะจริง ชอบจริงสิ ฉันชอบนะ ดูสิ ยิ่งเขายิ้ม ฉันก็ยิ่งชอบ เออ ตามใจ ส่วนพวกฉันน่ะ ชอบไฮโซเหมือนเดิม ไม่กินโลโซอย่างแกหรอก เขตตั้งหน้าตั้งตาเสิร์ฟอาหาร แต่มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งมาเรียก เขต ว่าไงเหรอ มีแขกโต๊ะนั้นอยากคุยด้วยอ่ะ เหรอ เขตมองตามมือเพื่อนพนักงานไป ก็เห็นมีสาวสวยสองคนมองมา คุณต้องการพบผมเหรอครับ ฉันชื่อจรัสศรีจ้ะ เธอชื่ออะไรเหรอ ผมชื่อเขตครับ ชื่อน่ารักจังเลย มาดื่มด้วยกันสิ ฉันเลี้ยงเอง ไม่ได้ครับ พนักงานเสิร์ฟจะมาดื่มกับแขกไม่ได้ครับ ฉันเหมาชั่วโมงเลย ชั่วโมงละเท่าไหร่ว่ามาได้เลย ผมเป็นเด็กเสิร์ฟครับ ไม่ได้นั่งดริงก์ เหมาชั่วโมงผมไม่ได้ครับ ขอโทษด้วยนะครับ คุณผู้หญิง ถ้างั้น เลิกงานกี่โมงเหรอ ฉันจะได้รอ เที่ยงคืนครับ ฉันจะรอนะ อยู่ที่หน้าผับ เดินออกมาหาฉันได้ ฉันจะยืนรออยู่แถวนั้นแหละ คุณผู้หญิงจะรอผมทำไมล่ะครับ ก็จะไปส่งที่บ้านไง บ้านอยู่ที่ไหนเดี๋ยวฉันไปส่งเองไม่ต้องห่วง นะ ฉันอยากไปส่ง อย่าขัดใจฉันเลยนะ หญิงสาวบอกแล้ววางเงินสด 2,000 บาทเอาไว้ให้ นี่ทิปนะ เขตรับมาเพราะจำเป็นต้องใช้เงิน คิดเพียงว่าให้เธอไปส่งคงไม่เป็นไร ที่ผ่านมาก็มีแขกสาวๆมาชอบ แต่เขาก็ไม่เคยชอบใคร ว่าไงแก หนุ่มของแก เขายอมรับไหม ที่จะไปเดทกับแกคืนเนี้ย ฉันจะออกไปกับเขานะ พวกแกกลับเองได้เลย ว้ายไวไฟเวอร์ แค่คุยกันไม่กี่คำจะออกไปด้วยกันแล้วเหรอ คนนี้ฉันชอบ ซื่อๆดี ยิ่งได้คุยก็ยิ่งชอบ เออ ตามใจกลับเองก็ได้ ความสุขของเพื่อน เราก็ต้องสุขตาม ว่าแต่ท่าทางซื่อๆแบบเนี้ย เกิดหลงแกขึ้นมา จะไม่เป็นบ้าเป็นหลังเอาเหรอแก ที่ผ่านมาฉันเจอแต่ผู้ชายเหี้ยๆ ลองเจอผู้ชายซื่อๆแบบนี้ดูบ้าง อาจจะดีก็ได้ เออ ลองดูก็ได้ ถ้าดีแล้วบอกด้วยนะ ฉันจะได้หาบ้าง สามสาวหัวเราะคิกคัก คิดว่าเพื่อนคงแค่จะคบเขตเล่นๆ หลังดื่มเหล้ากันเสร็จแล้ว จรัสก็มารอเขตที่หน้าผับ เขาเดินออกมา เพื่อนร่วมงานของเขาจึงสะกิด เขามารอแกจริงๆด้วยว่ะไอ้เขต ฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะมารอ แกจะเอาไหมวะ ถ้าเขาจะเอาแกคืนเนี้ย แกก็รู้ว่าฉันมีลูกมีเมียอยู่แล้ว จะไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นได้ยังไงล่ะ แต่ท่าทางกระเป๋าหนักนะเว้ย เสียดายแทนว่ะ แม่เจ้าประคุณมายืนรอขนาดนี้น่าจะจ่ายหนัก ไม่ได้หรอก ฉันสัญญากับพิมพ์เอาไว้แล้ว ว่าฉันจะไม่นอกใจพิมพ์ เออ ถ้าไม่เอาบอกมา บอกเข้ามาหากูนะเว้ยกูเอาเอง เออ เขตเดินมาหาจรัสศรีเธอให้เขาขึ้นมาบนรถหรูของเขา แต่ให้เขาแวะกินข้าวต้มด้วยและซื้อของกินให้หลายอย่าง พอแล้วครับ ผมเกรงใจ นอกจากคุณให้ทิปผม 2,000 ยังพาผมมากินข้าวด้วย ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะเอาไว้กินตอนเช้า จะได้ไม่หิวไง ขอบคุณนะครับคุณจรัส นี่ค่ากินข้าวต้มเป็นเพื่อนฉัน พอแล้วครับ คุณเลี้ยงข้าวต้มผม ก็ยังจะต้องมาจ่ายเงินให้ผมอีกไม่เอาหรอกครับ น่ารักจัง ให้เรายังไม่เอา หยิ่งเหรอเราอ่ะ ผมไม่ได้หยิ่งครับ แต่ผมเห็นว่าคุณให้ผมเยอะแล้ว ทั้งทิป 2,000 บาท และยังพาผมมาเลี้ยงข้าวอีก เอาเถอะ เงินฉันเยอะ แบ่งๆกันใช้ หญิงสาวให้เงินเขาเพิ่มไปอีก 2,000 บาท และชวนเขาขึ้นรถกลับ ทางบ้านของเขาเป็นสลัมที่เธอไม่เคยคิดจะเฉียดใกล้ พักที่นี่เหรอ ครับ ผมพักที่นี่ อยากย้ายไปอยู่ที่อื่นไหม สภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเลยอะ อยากสิครับ ใครจะไม่อยากออกไปจากที่นี่ แต่ว่าผมไม่มีเงินหรอกครับ การจะย้ายบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ถ้าฉันเช่าบ้านดีๆให้อยู่ล่ะ สนใจไหม ผมเกรงใจครับ อยู่ๆจะมาเช่าบ้านให้ผม ก็ให้อะไรแลกเปลี่ยนสิ หาอะไรมาตอบแทนฉัน คุณอยากได้อะไรล่ะครับ ตัวเธอ ฉันอยากได้ตัวเธอมากเลยอะเขต ไม่ได้หรอกครับคุณจรัส ทำไมอะ ทำไมถึงจะให้ตัวกับฉันไม่ได้ แลกกับเงินตั้งหลายพัน มันไม่คุ้มเหรอ ถ้าผมจะขายตัว ผมคงขายไปนานแล้วครับ คงไม่มาเป็นเด็กเสิร์ฟหรอก หญิงสาวหัวเราะพอใจเขามาก แต่ก็ไม่ได้เสาสี เขตกลับมาที่ห้อง ลูกเมียของเขาหลับไปแล้ว แค่ได้เห็นภาพนี้เขาก็สุขใจ มาแล้วเหรอพี่ มาแล้วนอนต่อเถอะไม่ต้องลุก ของกินอะไรเยอะแยะน่ะ ซื้อมาฝากไอ้หนูมัน เปลืองพี่ ไม่เห็นจะต้องซื้อมาเลย ไอ้หนูมันไม่กินเยอะหรอก ไม่เป็นไรหรอกนะแขกเขาทิปมา แขกสาวๆอีกละสิ เชื่อใจพี่เถอะ พี่ไม่เคยวอกแวกหรอก พิมพ์เชื่อพี่ ถ้าไม่เชื่อพี่แล้วจะรักกันไปทำไมล่ะจริงไหม เออ ขอบใจที่เชื่อใจ พี่ไปอาบน้ำก่อนนะ หลังอาบน้ำชายหนุ่มก็ล้มตัวลงนอนข้างๆ เขากับพิมพ์ตัดสินใจอยู่กินด้วยกัน มาหาเงินที่กรุงเทพเพื่อจะไปจัดงานแต่งงานแต่เธอก็ท้องซะก่อน ถึงแม้จะไม่พร้อมแต่เขากับเธอก็ไม่คิดจะเอาลูกออก จรัสมาหาเขาที่ผับอีกหลายครั้ง และรับเขาออกไปกินอะไรด้วยทุกครั้ง เธอซื้อเสื้อผ้าดีๆราคาแพงให้ แต่เขาก็ไม่เคยตอบสนองด้านร่างกายกับเธอ ยิ่งทำให้เธออยากเอาชนะ ทำไมไม่ยอมเป็นของฉันสักทีล่ะ ผมนอนกับใครไม่ได้หรอกครับคุณจรัส ทำไม ทำไมถึงจะนอนกับฉันไม่ได้ เป็นขันทีเหรอ ผมมีลูกมีเมียแล้วครับ อะไรนะ มีลูกมีเมียแล้วอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวรู้สึกผิดหวังรุนแรงเหมือนคนอกหักอย่างไรอย่างนั้น เลิกกับเขาแล้วมาหาฉันซะ คุณจรัส ฉันจะซื้อบ้านซื้อรถให้ และให้เงินใช้เป็นรายเดือนด้วย ไม่ต้องไปลำบากร้องเพลงงกๆ แล้วก็ไม่ต้องทนอยู่ในสลัมด้วย ผมไม่ทำเด็ดขาดครับ อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ ก็แค่บอกเลิกเมียบ้านนอกนั่นแล้วไม่อยู่กับฉัน เธอก็จะได้รับแต่ความสุขสบาย ผมรักลูกรักเมียของผมมากกว่าชีวิตผมเองอีก ผมไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นหรอกครับ วันหนึ่งเธอจะต้องสนใจข้อเสนอของฉัน แล้วเธอจะเสียใจ ถ้าวันนั้นฉันไม่สนใจเธอ ผมไม่มีวันเสียใจหรอกครับคุณจรัส ชายหนุ่มกลับมาที่บ้านและพบว่าเมียของเขาไม่อยู่บ้าน ป้าเมียผมล่ะ ไอ้หนูมันรถชน เมียแกไปโรงพยาบาล อะไรนะป้า ชายหนุ่มตกใจรีบมาที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าลูกของเขาจะต้องได้รับการผ่าตัดด่วน พี่ทำยังไงดีอะค่าผ่าตัดที่นี่แพงมาก ค่าผ่าตัดเท่าไหร่ 200,000 ชายหนุ่มแทบล้มทั้งยืนมืดแปดด้าน สุดท้ายก็ตัดสินใจโทรหาจรัสศรี โทรมาทำไมอ่ะ ผมยอมแล้ว ผมยอมที่จะเป็นของพี่แล้วครับ ว่าไงนะ ผมขอแค่200,000 บาท ผมขอแค่นี้จริงๆ แลกกับการที่คุณจรัสจะทำอะไรกับผมก็ได้ ฉันพูดตั้งนานก็ไม่ยอม ทำไมวันนี้ถึงยอมได้อ่ะ ลูกผมป่วย ถ้างั้นคืนนี้ก็ออกมาหาฉัน ถ้าออกมาหาฉัน ฉันก็จะจ่ายให้200,000ได้ครับ ผมจะไป ชายหนุ่มออกไปข้างนอกโดยหลอกเมียว่าจะออกไปทำงาน แต่เขาก็ไปสังเวยร่างกายให้กับจรัสศรี เธอถูกใจกับลีลารักของเขามาก อยากเก็บเขาเอาไว้ใช้งานคนเดียว ฉันอยากเป็นคนที่เธอรัก หัวใจของผมรักใครไม่ได้หรอกครับ นอกจากลูกเมียผม ฉันจะเอาชนะเธอให้ได้ ชีวิตของฉันที่ผ่านมามันไร้รสชาติ เพราะว่าฉันได้ทุกอย่างที่ฉันอยากได้ แต่หัวใจเธอฉันยังไม่ได้ ฉันสาบานกับตัวเองเลย ว่าฉันจะต้องเอาตัวเธอมาเป็นของฉันให้ได้ แล้วก็หัวใจด้วย หลังจากได้ตัวเขาแล้ว จราศีก็พยายามกักตัวเขาไว้ พยายามแสดงออกให้เมียหลวงเห็นว่าเธอเป็นใคร และไปดักรอพิมพ์ที่ทำงานด้วย คุณมาขวางฉันไว้ทำไมคะ จนป่านนี้แล้วแกยังไม่รู้อีกเหรอว่าผัวแกมาเอากับฉันเนี่ย คุณ แล้วแกรู้ไหมเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ผ่าตัดลูกแก ผัวแกเอามาจากไหน ไม่รู้หรอกค่ะ เขามาเอาจากฉันไง เราสองคนเป็นแฟนกัน เป็นมากกว่าแฟนด้วย ลูกเขาไม่สบาย ฉันก็เลยจ่ายเงินให้ไป200,000เขาบอกเธอว่ายังไงล่ะ เขาบอกว่าไปหยิบยืมกับเพื่อนๆมา โอ๊ยใครบอก เงินตั้ง200,000ใครจะบ้าให้ยืม เขาเป็นผัวฉัน ฉันช่วยเขาในฐานะที่เขาเป็นผัวฉัน เธอรู้เอาไว้ซะด้วย อะไรนะ เขาเป็นผัวฉัน ถ้าแกยอมออกไปจากชีวิตฉันแล้วก็ เงิน200,000นั่นไม่ต้องใช้คืน และฉันก็จะให้แกอีก500,000ด้วย ขอแค่แกกับลูกออกไปจากชีวิตเขตเท่านั้นพอ ไม่จริงอ่ะ พี่เขตไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก เงินที่แกกับลูกใช้ทุกวันเนี้ย ก็เงินฉันจำใส่หัวไว้ด้วยนะ หญิงสาวแทบช็อกทรุดตัวลงไปนั่งร้องไห้อย่างปวดใจ เขตเองก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในบ้าน พิมพ์ พิมพ์ เมื่อกี้พี่เห็นใครขับรถออกไปจากบ้านเรา พี่เป็นผัวเขาจริงๆใช่ไหม ผู้หญิงที่ชื่อจรัสศรีอ่ะ พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจนะ พี่ทำแบบนี้ทำไม ทำกับฉันได้ลงคอแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ พี่ทำแบบนี้ก็เพราะมีความจำเป็น ถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้ไม่ยอมนอนกับเขา ลูกเราจะเอาเงินที่ไหนมาผ่าตัด หญิงสาวปวดใจแต่ก็เข้าใจว่าสามีของเธอทำไปเพื่ออะไร คุณทำแบบนี้ทำไมคุณจรัสศรี ทำไมต้องไปยุ่งกับลูกเมียผมด้วย ก็ฉันรักเธอ รักมากเลยนะเขต ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยรักใครขนาดนี้เลย ฉันอยากให้เมียของเขตรู้ จะได้หย่ากับเขตไวๆ ผมไม่มีวันหย่ากับพิมพ์ ผมรักพิมพ์ รักลูกของผม แต่ฉันไม่ยอมเป็นเมียน้อยไปตลอดชีวิตหรอกนะเขต แต่ผมก็ไม่มีวันเลิกกับพิมพ์ งั้นฉันจะป่วนให้มันไม่มีที่ยืนเลยคอยดู คุณมันบ้า คุณจะทำอะไรอ่ะ ฉันจะไม่ยอมหยุดอยู่แค่นี้หรอก คอยรับผลกรรมที่เธอปฏิเสธฉันได้เลยเขต ชายหนุ่มช้อนตัวเมียรักที่อ่อนปวกเปียกจากการเป็นลมขึ้นมาอุ้ม พิมพ์ พี่ขอโทษนะพิมพ์ หญิงสาวพูดอะไรไม่ออก โกรธก็โกรธไม่ลง พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะพิมพ์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำลงไป พิมพ์เข้าใจ แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาคงไม่หยุดง่ายๆ พี่จะคุยกับเขาเอง ชายหนุ่มว่าแล้วก็หาหนทางที่จะไปตกลงกับจรัสศรีดีๆ ผมขอร้องแล้วนะคุณจรัส อย่าทำแบบนี้เลยนะ ไม่อยากให้ฉันทำก็กลับมาหาฉันสิ คุณจะเอาผมมาทำไม ในเมื่อผมไม่ได้รักคุณ แต่ฉันเป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ ยิ่งมันยากๆอย่างเธอเนี่ย ฉันยิ่งรู้สึกอยากเอาชนะ คุณมันโรคจิต มากไปแล้วนะ จรัสศรีโกรธจัด เธอไม่เคยแพ้ใคร ไม่ว่าจะทำวิธีไหน เธอก็จะเอาชนะทุกคนให้ได้ สองสาวเพื่อนของจรัสศรีเห็นว่าจรัสศรีหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของเขตมากเกินไปจึงออกโรงเตือน แก ฉันว่าแกเดินทางมาไกล เกินกว่าจะถอยหลังกลับไปแล้วนะ หยุดอยู่กับที่ซะก่อนจะไม่ดีกว่าหรอจรัสศรี ไม่ ก็อย่างที่เธอบอก ฉันมาไกลเกินกว่าจะถอยหลังกลับ ถึงฉันอยากถอยฉันก็ถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว แกจะอะไรนักหนากับผู้ชายแค่คนเดียววะจรัส ฉันรักเขา รักมาก รักยิ่งกว่าชีวิตของฉัน นี่แกปล่อยตัวปล่อยใจให้ถลำลึกขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ ฉันพลาดไปแล้ว ยิ่งเขารักเมียของเขามาก ฉันก็ยิ่งอยากให้เขารักฉันแบบนั้นบ้าง แกจะเอาเงินไปซื้อหัวใจเขาว่าอย่างนั้นเถอะ เขตเขาไม่มีงานทำ เพราะฉันให้เจ้าของผับไล่เขาออกแล้ว เมียเขาก็ไม่มีงานทำ วันหนึ่งเขาจะต้องคลานเข่ามาซบที่ปลายเท้าฉัน แกคอยดูก็แล้วกัน เจ้ามาทำไมยะ เอามาแต่ตัวหัวใจไม่ได้มาน่ะ ก็ต้องได้ตัวมาก่อนสิ ฉันจะปลนเปลือจนกว่าจะทำให้เขารักฉันนั่นแหละ แกมีเงินเป็นร้อยล้านสวยด้วยทำไมแกไม่ซื้อกินเลยวะถ้าอยากจะได้ผู้ชายอ่ะ ไม่ ก็ฉันไม่อยากได้คนอื่นฉันอยากได้เขาอยากได้ผู้ชายคนนี้แกได้ยินไหม หลังจากนั้นมาเขตก็ตกงาน พิมพ์ก็หางานทำยังไม่ได้เงินที่เหลืออยู่ก็ร่อยหรอสองผัวเมียจึงกอดคอกันร้องไห้ ไม่เป็นไรนะพี่เราจะสู้ไปด้วยกัน เขาจงใจบีบเราใจร้ายที่สุด พิมพ์รักพี่นะ ถ้าพี่ทนลำบากไม่ไหวพี่ก็ไปอยู่กับเขาเลยพิมพ์เข้าใจพิมพ์ไม่โกรธหรอก ไม่พี่ต่างหากล่ะที่ต้องพูดประโยคนี้ แล้วคนที่น่าห่วงที่สุดก็คือพิมพ์ไม่ใช่พี่ถึงยังไงเขาก็รักพี่เขาไม่มีทางทำอะไรพี่หรอก พิมพ์ไม่กลัวหรอก ความจนสิมันน่ากลัวกว่า พิมพ์ไม่กลัว พิมพ์ไม่กลัวความลำบากความจนพิมพ์ก็ไม่กลัวขอแค่ลูกเราอ่ะไม่ป่วยหนักเหมือนคราวนั้นพิมพ์ก็สบายใจแล้ว งั้นเราก็กลับไปอยู่บ้านนอกกันดีไหมพิมพ์ จ้ะพี่ ถ้าพี่ไม่กลัวลำบาก เราจะไปทำนาทำไร่ที่บ้านนอก แล้วสองผัวเมียก็ตัดสินใจพาลูกไปตายเอาดาบหน้าที่บ้านนอกทำไร่อ้อยรับจ้างกรีดยางทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินพวกเขามีความสุขแม้อยู่อดๆอยากๆในขณะที่จรัสศรีเหมือนคนบ้าที่หาความสุขที่แท้จริงไม่เจอ เอ้ยอย่าให้ฉันรู้นะว่าไปอยู่ที่ไหนอ่ะ จรัสศรีหมกมุ่นให้นักสืบตามหาทั้งเขตและพิมพ์ เขาสองคนเปลี่ยนชื่อและนามสกุลหลบลี้หนีหน้าไปจากเธอพวกเขาใช้ชีวิตแบบพอเพียงประหยัดอดออมพอได้เงินมาก็เอามาค้าขาย จากตั้งร้านขายข้าวแกงเล็กๆให้คนในหมู่บ้านก็เริ่มขยับขยายสุดท้ายกลายเป็นเจ้าของกิจการร้านข้าวแกงในตัวเมืองมีลูกค้ามากมายลูกค้าต่างติดใจในรสมือ ส่วนจรัสศรียังคงไม่สนใจผู้ชายคนไหนในใจมุ่งมั่นแต่จะเอาชนะเขตกับคนรักของเขาให้จงได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ